เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเรายังมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากกัน
ครับ
เป็นการสัมภาษณ์พิเศษโดยดรเอกครับพี่ชิป
ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าเราพูดถึงมหาเศรษฐีหลายคนที่เป็นข่าวทุกวันนี้แต่เรามีคนไทยคนหนึ่งนะยังเป็นเด็กหนุ่มมากเลยก่อร่างสร้างตัวทำสตาร์ทอัพแล้วไปดูว่าสตาร์ทยังไงถึงจะเป็นมหาเศรษฐีได้น่าสนใจครับ
ครับ ครับติดตามช่วงหน้าครับ
กลับมาเรื่องของการทำธุรกิจนะครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้เราได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพกันจนโอ้โหเฟ้อมากใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ในความรู้สึกคำว่าสตาร์ทอัพของคุณดาวคิดว่ายังไง
คือก็เข้าใจว่ามันเป็นกระแสการทำธุรกิจที่คนรุ่นใหม่เขานิยมทำกัน
ครับ ครับ อ่า
ครับ
แต่ผมก็รู้มาว่า
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อ่า
ใช่
คือมีสตาร์ทอัพที่ก่อร่างสร้างตัวเนี่ยเป็นพันๆหมื่นๆบริษัทแต่ที่จะอยู่เหลือรอด
ครับ อ่า
ที่เขาเรียกว่าเป็นยูนิคอร์นใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
ครับมันมีแค่ไม่กี่บริษัทเท่านั้นเอง
ใช่ฮะ
คำว่ายูนิคอร์นเนี่ยคนอาจจะเข้าใจอาจจะไม่เข้าใจชัดเจนประเด็นก็คือว่าคนที่จะเป็นยูนิคอร์นได้คือต้องมีก็เรียกว่ามูลค่าทางการตลาดของบริษัทนั้นมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ
ครับ
1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือ
ใช่
30,000 ล้านบาท
ครับจึงจะเข้าทำเนียบยูนิคอร์นได้
โอ้โหยูนิคอร์นนี่แพงขนาดนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ครับซึ่งผมเข้าใจว่าในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทไหนที่ยังเข้าข่ายเป็นยูนิคอร์นได้
อ่า ใช่ แต่ภาพลักษณ์อย่างหนึ่งสำหรับคนทำสตาร์ทอัพในเมืองไทยอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหต้องเก่งนะเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่นะภาพลักษณ์ต้องดีขี่รถหรูๆนะครับ
ครับ
แต่ mindset แบบนี้ที่อเมริกาโดยคุณโจพสิทธิ์เนี่ยก็บอกว่าคนละเรื่องเลยนะฮะ
ครับ
คุณต้องเป็นนักสู้จริงๆตัวอย่างการต่อสู้ของคุณโจพสิทธิ์ที่จะพาไปชมเนี่ย ถึงขนาดไปชูป้ายนะครับ I need help คือต้องการความช่วยเหลือต้องการนักลงทุนมาช่วยทำให้ความฝันของเขาเป็นความจริงนะครับดร. X นะครับเรื่องนี้ดร.
ครับ
X ไปคุยมาครับ
วันนี้ครับผมอยู่กับคุณพสิทธิ์วิวัฒน์เกื้อกูลหรือคุณโจนะฮะซึ่งอยู่ในวงการสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จเลยในระดับหนึ่งนะฮะ สตาร์ทอัพเกี่ยวกับอะไรฮะ
Well เราสร้างเป็นเหมือนโลกให้ entertainment
อ่าฮะ
because I used to be a touring musician.
อ่าฮะ
So เวลาเราไปทัวร์เนี่ยเราจะชอบถามคนว่า เฮ้ย you ได้ job เปล่า you มี gig เปล่า
เอาไปว่าเล่นดนตรี
เคยเล่นดนตรีครับเคยเล่นดนตรีใช่
เล่นดนตรีก็เลยออกทัวร์อะไรกันมา
ใช่เราไปทัวร์ยุโรปทัวร์ญี่ปุ่นทัวร์อเมริกา
อ๋อก็เลยได้ไอเดียนี้
ใช่ได้ไอเดียคือเราถามคนว่า "Do you have a job?
อืม
What do you make a living?" ทุกคน always พูดว่า "It's hard to find a job, man, in the music industry, in the entertainment industry."
อ๋อ
So เราก็มีไอเดียว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำเป็น portal ที่ทำอะไรก็ได้กับนักดนตรี นักร้อง producer director ให้มา join กัน ให้มาหางาน ให้ทำอะไรทุกอย่าง
อ๋อ อ่าฮะ
sell your music
ครับ
หา gig ขายเพลง ขายกีตาร์ทุกอย่างครับ รวมด้วยกัน ตอนนี้อเมริกา music industry is not good ไม่ดีครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้คนหางานยากมากแล้วก็ส่วนมากเขาอยู่ที่บ้านแล้ว
ครับ
so เราก็คิดว่าทำไมเราไม่สร้างเป็นเว็บ portal ว่าเป็นซอฟต์แวร์ เป็นโลกของ entertainment
ครับ
ที่คนอยู่บ้านแล้วก็หางานกันได้ พูดกันได้ขายดนตรีอะไรทำทุกอย่างได้
อืม
all in one
อืม ครับ
ก็กลายเป็นอะไรที่เฮ้ย work เราจะเริ่มยังไง so เราออกจากวงเลย
อืม
เราออกไปทำธุรกิจ
อ๋อ
มันมี feeling ที่ต้องทำใช่อยู่กับวงตอนนั้นเราไปทัวร์ยุโรปแล้วก็เราจะออกอัลบั้ม2แล้ว
อ๋อปกติอยู่กับวงอยู่แล้ว ครับ
เราออกจากวง ไม่มีเงินไม่มีทุนอะไรเลย
อืม
ไปขอป้า ป้าบอกว่า "I'm not gonna give you any penny" มา
ไม่ให้เลย
จากเหรียญหนึ่งเลย แล้วก็บอกว่าโอเค
ทำไมฮะปลาเขาขี้เหนียวหรือว่าปลาไม่มีหรือไง
no ป้าเขาเป็นคนที่ เขาสู้มาเยอะแล้วก็ความแข็งของเขาความเก่งของเขาเขาอยากสอนเรา
อ๋อ
ทุกวันนี้เราต้องขอบคุณเขา
ครับ
ว่าเขาสอนให้เรา tough ขึ้น
อ่า
ให้เราเปิดหัวให้เราเห็นโลกจริง ๆ ใช่
แต่ไปหาตังค์เอาเอง
หาตังค์เองเราทำงาน
โอ้โห เพราะฉะนั้นเริ่มยังไงฮะไปหาตังค์ไง
เราทำงาน3 job FedEx UPS กับ Gap
โอ้
ใช่ไปยกกล่องแล้วก็ไป
อืม
พับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยหาเงิน any way I can to make money
อันนี้คือทำกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่ ทำตอนแรกทำคนเดียว
ตอนแรกทำคนเดียวเลย
คนเดียว
ที่บอกไอเดียสตาร์ทอัพเนี่ย
ลุยคนเดียว
โอ้ทำอย่างนั้นอยู่2-3 ปี
ใช่ แล้วก็ตอนหลังเราก็โอเค มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ
อืม
จะเอาเงินมันยังไง เงินไม่พอ สตาร์ทอัพเราก็ต้องวิ่งทุกวัน มี fix มีอะไรทุกวัน
อ่า ครับ
ใส่สูทอย่างนี้ ออกไป downtown
อ่า อ่า
ตี 3ตี 4จำได้เลย เราว่าจะทำยังไงวะ ออกไปถือ sign help me
ตอนนั้นแบบโอ้โหกลุ้มมากคือแบบเฮ้ย 2-3 ปีมานี่ก็เหนื่อยนะเขียนโค้ดเองอะไรเองมันยังไม่เห็นเลยว่าจะได้เงินมาสนับสนุนยังไง
ตอนนั้นคือ the ยาดาวใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ marketing เอง
ในคืนวันหนึ่งก็เลยไปออกไปที่กลางเมือง
ใช่ เราออกไปตรง freeway เหมือนที่เมืองนอกเขามีมอเตอร์เวย์ครับ มันจะมีทางหนึงที่ลงมาตรง
อืม
downtown LA
อืม
ที่เรารู้ว่าคน investor กับพวก business people ชอบขับมาทางนี้
อ๋อเหรอ
so เรายืนตรงข้างหน้า <laughs> motorway ถือ sign บอกว่า "I need help, I need investor" ใช่
I need help เฮ้ยช่วยฉันหน่อยเถอะ
คนก็หัวเราะใส่เราบางครั้งปาขยะใส่เรา เราก็ไม่ care.
อ่า
I don't care.
เขานึกว่าเป็น prank ไหมแบบว่าไอ้รายการตลกหรือเปล่า
I don't care. <laughs> ตอนแรกเขาคิดว่าเป็น prank
อืม
มีคนจำได้ว่ามีคนหนึงเดินมาแล้วก็ "Is there a camera?" I'm like, "No, there's no camera.
เออ
This is me."
<laughs> มีของจริง
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็กลายเป็นวันหนึ่ง lucky เจอ investor ใหญ่ เขาพาเราเข้าไปในออฟฟิศเขาเรามาทุก
เตะไปเตะตานักลงทุนรายหนึ่งเข้าเขาผ่านมานะเขาเห็นเรามากี่ครั้งแล้ว
ใช่ครับ ใช่ น่าจะที่เขาบอกว่าเขาเห็นเราเป็นอาทิตย์นะ
อ๋อเขาคงเห็นในที่นะฮะ
because เขาชอบลงมาตรงนั้นไง
อ่าฮะ
เราก็เดินเข้าไปออฟฟิศของเขา
มาที่ออฟฟิศ
ใช่ เขาก็บอกว่า "You know why I call you in?" I said, "No, is it my business?" He said, "I don't care about your business.
อืม
I said, I care about you're crazy
อ๋อ
to stand out there by yourself
อ๋อ
and embarrass yourself to get something."
อ่า
So เราก็บอกว่า "Yeah, I know I've been doing this." เขาบอกว่า "I'm going to invest with you because I like your spirit."
อ่าเนี่ยครับที่อยากใช้บอกครับบางทีเนี่ยการจะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยนะฮะมันอาจจะต่างจากธุรกิจอื่นที่ว่าคุณจะต้องมีตัว Product ตัวโครงสร้างบริษัทยังไงแต่ว่าสตาร์ทอัพมันเกิดจากจิตวิญญาณนะฮะอย่างนักลงทุนเนี่ยเขามองเลยว่าคุณมี attitude ที่ใช่ไหมคุณมีทัศนคตินะที่ใช่ไหมและแสดงออกมานะฮะโจเขาไปยืนถือป้ายอย่างเงี้ยนักลงทุนผ่านมานะครับ ประมาณ1สัปดาห์เฮ้ยไอ้นี่มันเอาจริงเว้ยไอ้นี่มันแน่เว้ย ต้องเรียกมาคุยแล้ว
แล้วก็เราก็เริ่มสร้างทีมจากเงิน investment แล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ที่นักลงทุนก็ให้มาหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นเขาให้มาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ pre-seed about 1 million, yeah, 1 million, yeah, pre-seed dollars.
โอ้ dollars ให้มาเลยประมาณ30 ล้านเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ฝรั่งเนี่ยเขาที่ชอบ investor เขาอ่ะเขาไม่ต้องเห็น product เขาเห็นว่า you concept you แล้วก็ you เป็นยังไง เขา believe in your vision เขาทำกับ you เลย เขาลงทุนกับ you
เขาเชื่อในวิสัยทัศน์
ใช่ เขาไม่ใช่ conservative เอ้ยต้องดูนี่ด้วย No, if they really believe in you, they're gonna invest in you, and that's why you have to have a good story. ต้องมี back story ว่า you มาจากไหนทำไม you พยายามมากทำไม
อ๋อต้องเล่าเรื่องได้ว่าเรามาอะไรยังไง
you สู้มาก ใช่ เราก็บอกว่า เฮ้ยเรา I told him the truth เราบอก the truth, "Hey man, I have nothing. I came from nothing."
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ เราสู้มาเยอะ เราทำงานนี่เขาว่า "Okay, I'm gonna help you find more investment."
แล้วเขาไม่กลัวเหรอเขาจะมาลงเงินให้เราเราจะทำอะไรพลาดไหมเราจะ
ใช่
ไปเอาเงินเขาไปผลาญเล่นหรือว่าเขาสูญเสียหรือฟรีๆหรือเปล่า
นี่คือนิสัยฝรั่ง risk it, risk
กล้าเสี่ยง
การเสี่ยงบางคนเนี่ยที่เราดีว่าเรามี product แล้ว เราทำเป็น beta แล้ว แล้วก็โชว์เขาแต่บางคนเนี่ยยังไม่มีอะไรเลย
ครับ
มีแค่กระดาษ ที่โจเคยเห็นเข้าไปออฟฟิศมีกระดาษเขา
ก็ได้
ก็ได้
อ๋อ
But you have to have a good story and a good concept that makes sense จริงๆ ไม่ใช่ตาม โอเค if มันมี Uber app เราจะทำเหมือน Uber, it's not gonna work like that. ต้องมีอะไรที่แปลกๆ outside the box
ที่ใหม่ขึ้นด้วยไม่ใช่ไปเลียนแบบอยู่เคยทำอะไรมาสำเร็จแล้วบ้างเขาถามไหม
ใช่ครับ เขาจะบอกว่า "Have you failed
อ๋อ
more than five times?"
อ๋อคุณเคยพลาดมา
ใช่
ถึง5 ครั้งไหม
ใช่
อ๋อไม่ใช่ถามว่าคุณ
ใช่
เคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง
ถูกต้อง แล้วก็บอกว่า "No, I have not." เขาบอกว่า "Then you don't talk to me because you're inexperienced.
อ๋อ
You ไม่ได้มี experience พอ because เวลา you ทำ startup เนี่ย คนคิดว่า startup นี่ is the luxury life have มีรถ Lambo อะไรอย่างนั้น ไม่ใช่ครับ You have to ผ่านนรกมาหลายครั้งก่อนที่จะขึ้นสูง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ ใช่
อ๋ออันนี้คือต่างกับmindset ที่เราเข้าใจกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะฮะเรามักจะคิดว่าเอ้ยอย่างเมืองไทยแน่ๆไปสัมภาษณ์งาน
ครับ ครับ
ถามเลย
ครับ
ทำอะไรที่เด่นๆมาบ้างทำอะไรที่ระดับชาติมาบ้างทำอะไรที่ระดับโอ้โหสุริยะจักรวาลทางช้างเผือกมาบ้าง
ใช่ นี่คือ different mentality ของคนไทยนี่เหมือนถ้า you ขับรถเบนซ์BM มาเขาจะเห็นว่า
นะ
"Oh my God, this guy's good."
เออถ้าเป็นเมืองไทยนะเอ้ย
ใช่ใช่ this guy's good.
นี่เขาต้องเจ๋งเนี่ยเห็นไหมเขาขับเบนซ์มาแล้วโอ้โหนี่ขับพอร์ชนี่ขับอ
ใช่ใช่ ใช่
u ดี้มานะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ของฝรั่งเนี่ย ถ้า you ขับรถดีๆมาเนี่ยเขาจะบอก "Why would I invest with you? You มีรถดีแล้วทำไม you ไม่ขายรถไปอะ
เออ
That's it. Why would I invest with you? แต่ถ้า you ขี่จักรยานมานั่งรถบัส10รถบัสมาถึงที่จะเจอเขาบางคนนี่ยังนอนข้างหน้าออฟฟิศเลยขอได้ interview เขาจะเอาพวกนั้นครับ
อ๋อ
ใช่จริงๆ นั่นคือ the truth about startup.
อ๋อ
ใช่ You have to really show your all ไม่ใช่มาแล้วก็ "Oh, I have a Benz, I have no." They don't care about that.
โอ้เพราะฉะนั้นสตาร์ทอัพจริงๆมันมาตั้งแต่
ใช่ Passion
Passion ก่อนเลยนะ
ใช่จริงๆ startup ที่ทุกคนและเพื่อนเราที่เขาเป็นพันๆล้าน startup ที่เขาเป็น unicorn ทุกคนเริ่มมาจาก nothing ที่เขาอยากทำ because เขาอยากเปลี่ยนชีวิตเขา
ครับ
เขาไม่อยาก working 9 to 5 job เขาไม่อยากอยู่ under ใคร นั่นคือแล้วก็ทุกคนผ่านมันยากหมด
ที่ต่างในเมืองไทยนะเมืองไทยเวลาบอกสตาร์ทอัพคืออะไรรู้ไหม
ใช่ใช่ครับ อ่าฮะ
ไฮโซ
อ๋อ
เมืองไทยไฮโซ MIT Harvard
ใช่ใช่
คือจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณทวดนะฮะ
ใช่ นี่ไง
แกสตาร์ทมานานแล้วล่ะ
ใช่ เหมือนทุกวันนี้เราเป็น investor ด้วย เรายังถามเลยว่า what's your story? You มี story อะไร ถ้า you มาจากพ่อแม่รวย why would I invest with you? You ไม่มีความ unique you ไม่มี story อะไร แต่ถ้า you บอกว่าเฮ้ยเราผ่านมาเยอะ เรา เกือบจะตายไม่รู้กี่ครั้ง แล้วก็ you มาหาเราเนี่ย I'll invest with you
อ๋อ
because you show that you willing to work hard to get what you want. แล้วก็นี่คือ entrepreneur mindset ที่เมืองนอกว่าเขาไม่ care ว่ายากแค่ไหน
ครับ
เขาจะทำให้ได้ บางคนนี่ขับแท็กซี่ บางคนนี่ wash dish บางคนนี่สู้มาผ่านมาเยอะ
โอ้ไม่มีไม่มี กระจอก
No, everybody respect each other.
ไม่มี
ทุกคนเขาให้เกียรติกันทุกคนเขาสู้กันมาหมด
อ๋อ ครับ
That's why มัน connect กันไง That's why เขาใหญ่กันได้ because
ว่าที่นี่ไม่ใช่นะ
mindset ไม่ใช่
ที่นี่เนี่ยคือ investor ใหญ่ถ้าจะลงทุนอะไรให้สตาร์ทอัพนะฮะเขาต้องดูหัวนอนปลายเท้าเขาจะต้องบอกว่าโอเคอย่างน้อยคุณพ่อคุณแม่เขาเชื่อถือได้นะไม่งั้นฉันไม่ลงเงินให้หรอก
No.
การศึกษาจะต้องแบบเกียรตินิยมนะอะไรเงี้ยซึ่งถ้าจะเป็นที่นี่มันจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ Most people that startup ที่เมืองนอกเขา bootstrap bootstrap คือคำเหมือนทำทุกอย่างเอง หาเงินเอง ทำอะไรก็ได้ขับแท็กซี่ล้างจานอะไรก็ได้ มา bootstrap until you really really in the end, then you ไป ask investor.
ดูแล้วคงได้แรงบันดาลใจนะ
ใช่ครับ
คุณโจเนี่ยไปใช้ชีวิตที่อเมริกาตั้งแต่อายุ5ขวบ
ครับ
อาศัยที่ว่าคุณพ่อเนี่ยเก่งมากในการบริหารธุรกิจนะแต่พยายามที่จะให้คุณโจยืนได้ด้วยตัวเอง
อืม
คุณโจบอกว่านักธุรกิจอเมริกันเนี่ยเวลาเขาจะลงทุนให้ใครเนี่ยเขาจะถามคนเลยว่าล้มเหลวมากี่ครั้ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ง่ายในการที่จะประสบความสำเร็จเป็นยูนิคอร์นอย่างที่ว่ากัน
ใช่
นะครับต้องมีการเรียกว่าอดทนต่อสู้ซึ่งกว่าจะสำเร็จถึงขั้นนี้ต้องบอกตรงว่าไม่ได้ง่าย
ครับ
อา
โจพสิทธิ์เขาบอกว่าไงฮะก็บอกคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่ไปถึง 99% แล้วแต่ถ้าหากว่า เรียกว่ามุมานะไปนิดหนึ่งเนี่ยก็จะถึง 100% แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยพอจะถึงปั๊บอีกนิดเดียวจะถึงแล้วแต่ถอดใจซะก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่สำเร็จ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ก็อาจจะเป็นข้อคิดให้กับคนรุ่นใหม่นะครับที่
ครับ
ครับ
ยุคนี้เนี่ยทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จกันอย่างรวดเร็ว
ใช่
ใช้ทางลัดแต่
ใช่
ครับ
ว่าตัวอย่างของคุณพศินเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความพยายามแล้วก็ความอดทน
ครับ
ใช่ครับคือทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ขอแค่อย่าท้อถึงแม้จะเจออุปสรรคถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่สำเร็จแต่วันพรุ่งนี้เนี่ย
ใช่ครับ อ่า
มีเสมอนะครับก็เป็นสิ่งที่คนบอกกันว่าเอ้ยพูดแบบนี้โลกสวยไปหรือเปล่ามันจริง
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตาม
ใช่ครับ
ใช่ครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดนะฮะของรายการมิติโลกในค่ำคืนนี้เราพบกันทุกคืนวันเสาร์ครับ 4 ทุ่มตรงทาง Nation TV 22 คืนนี้คุณชิปนะฮะคุณดาวและผมปิงกิติดิษฐ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ